สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปของวันที่ สิบหก แล้วนะครับ ต้นกล้าสูงมากนะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่แนะนำให้มือใหม่ทำตามแบบผมนะครับ จริงๆแล้ว สิบสี่ วันเนี่ย ทุกคนควรจะต้องเอาลงกล่องได้แล้วนะครับ เพราะว่าเขาจะได้เจริญเติบโตนะครับ การอยู่ในกล่องน้ำปุ๋ยนานๆนะครับ จะทำให้เขาแย่งอาหารกัน แล้วก็ต้นเนี่ยจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ แต่ถ้าเรารีบเอาลงกล่องโฟมในวันที่ สิบสี่ เนี่ย ต้นเขาก็จะแข็งแรงแล้วก็จะสวยมากนะครับ ไปดูครับ ซึ่งเดี๋ยวผมอะจะเอาขึ้นกล่อง น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับ เพราะเดี๋ยวโรงเรือนจะเสร็จละ นี่ครับ กินคอสสวยมากเลย ต้นยาวดีจังเลย ครับ อ่ะ อันนี้ให้ดูฟิลเล่ผมครับ ชุดใหม่นะครับ แล้วก็นี่ครับชุดนี้เป็น กรีนโอ๊กและเรดโอ๊กพันธุ์ใหม่โอเคนะครับ คลิปของวันที่ สิบหก สำหรับกล่องนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ